พี่ต้องมีสองอย่างคือไม่สองเต้นก็ต้องดูเยอะดูเยอะอะโอาทุกอย่างจังหวะที่ในละครที่พี่เล่นมีมีฉากที่เราทำได้โอ้โหโะโอ้นได้ทั้งแบได้อยู่โอ้โห ส่ยัดยัดไม่ยัดเลยของจระงทีอ่ะมันแท่แมงอย่างนี้ต้องเจอกับเจีนิให้เจอให้เจอ่เจริญองชนกันแมนให้แรงเฮ้ยแรงยืนยันข้ามลมจนที่เจนะเนะบอกเลยแล้วก็ได้กลอมาแคตอแล้ว ซิงเกิลแรกของแม็กดีกว่าจะไม่ออกครับเชิญเลยครับเพราะตัวนี่เป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของผมครับก็เป็นงานที่ถือว่าตั้งใจมากแล้วก็เป็นงานที่ผมแบบคือเป็นชิ้นแรกในชีวิตแล้วก็เป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันครับก็ยังไงก็ขอฝันในนี้าจะไม่ออกครับขอให้ขอฟังทูธท่อห้แล้วก็อย่าลืมเจอกันนะครับยกก้านหนึ่งสองสี่สี่ประกันสี่เก้าสองสองสี่สี่สองเก้าครับใช่ครับหรือว่าพี่ทูธสิบก็ขอได้ครับเราได้เลยนะครับ 嗯、啊。<Okay. S 2> okay.